โอเค หุ้นไทยเช้านะครับ หุ้นไทย เปิดเช้า วันที่ ยี่สิบเก้า เนาะ ยี่สิบเก้า เอ๊ะ ยี่สิบเก้าทับศูนย์เจ็ดทับหกสี่ นะครับ พิมพ์ได้เด่นบนคือ หนึ่ง กับ สาม นะ กัน สอง บนนะครับ บนนะ เน้นบนนะครับ เน้นบนนะ พิมพ์ว่าโอกาสที่จะมาคือ อ่ะ เดี๋ยวเจาะให้ดูก่อนละกัน เจาะเป็นจับคู่นะ คือ หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด กัน หนึ่งหก นะครับ แล้วก็ สามห้า สามเจ็ด แล้วก็ สามหก นะครับ อืม ขอโทษ อีกแล้ว อืม นะครับ แปลกๆ โอเค มา สงสัยจะเด้ง <laughs> สงสัยจะเด้งอีกแล้ว นะครับ กันนะครับ อ่า กันสองด้วยนะ อย่าลืมกันสองนะ แต่โอกาสที่พิมพ์จะให้มามากที่สุดนะครับ อันนี้คือกันนะ สองห้า สองหก สองเจ็ด นะครับ แต่พิมพ์ว่า ไม่ชุดกันดีกว่า นี่แหละ เลือกเอา <laughs> ตัวที่มันเป็น เอ่อ เน้นหนึ่งห้า หนึ่งหก เอ๊ะ หนึ่งห้ากับหนึ่งเจ็ด นะครับ แล้วก็ที่คิดว่าจะมานะ หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด สามห้า สามหก เอ้ย สามเจ็ด นะครับ แล้วก็ อืม สาม อ่า สองห้า สองห้า สองเจ็ด นะครับ กลัวสี่จังเลยอ่ะ กลัวสี่จังเลย ติดติดไว้หน่อยก็ได้นะครับ ติด ติดไว้ ติดไว้ที่ สี่ห้า สี่เจ็ด เน้นชุดสาม เน้นชุดนี้นะ ชุดสามนะครับ สำหรับสามตัวนะครับ สำหรับคนที่เล่นสามตัวนะ สำหรับคนที่เล่นสามตัวพิมพ์ไม่เจาะให้นะ อ่า พิมพ์ให้เป็นร้อยเด่นบนไปเลยเนาะ ร้อยเด่นบน ร้อยเด่นบน เขาออกอะไรนะ ร้อยเด่นบนให้เป็นศูนย์นะครับ ให้เป็นแปดกับศูนย์นะ ร้อยเด่นบนให้แปดกับศูนย์ แล้วก็เด่นบน ไม่เกินหนึ่ง ไม่เกินหลักร้อยเนี่ยมีหนึ่งกับสาม กันเลขสองนะครับ กันสองนะ เน้นที่สามนะครับ สาม ยาวๆเลย อันนี้ อันนี้พิมพ์ พิมพ์คิดว่าน่าจะมา น่าจะเด่นสุดแล้วนะ โอเค ระวังสีด้วย <laughs> โอ้ยเยอะอะ เยอะจังเลย ก็คือชุดวินเขาเนี่ย ชุดวินของเขาเนี่ย ที่ ที่จะมาบนมากที่สุดเลยนะครับ พิมพ์ว่าคือ หนึ่ง สอง สาม นะครับ แล้วก็ ห้า หก เจ็ด นะ มาสองตัว มาสองตัวบน บนบวกกลับอย่างนี้เนาะ อย่างนี้นะครับ เนาะ น่าจะเข้าใจแล้วล่ะ โอเค เน้นที่ ห้า กับ เจ็ด ไว้ดีๆนะครับ ดูที่ ห้า กับ เจ็ด ไว้ ดูที่ หนึ่ง กับ สาม ดีๆไว้นะครับ โอเค แต่เน้นที่ สาม พิมพ์ชอบ สาม อะไรที่พิมพ์ชอบมันไม่ มันไม่ค่อยออก ก็ดูดีๆแล้วกัน <laughs> จะอะไรจะมา โอเค ขอให้โชคดีครับทุกคน บ๊ายบาย ขอให้โชคดีครับ ไทยเช้า